สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมามุรุ Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องมามุรุ Channel จะพา คุณผู้ชมทุกท่านไปที่ช่องอานม้าเขาว่ามีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปพบกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ สวัสดีครับ ถึงแล้วค่ะ ช่องอานม้า เราไปดูกันว่าบรรยากาศทางเข้ามันเป็นยังไงบ้างมา วันนี้คนเยอะมาก เยอะสุดแต่ชุดก็พร้อมนะคะ วันนี้ได้อยู่นะคะ กันแดดไม่หนาวค่ะ วันนี้ ร้อนๆด้วยซ้ำจ้ะ แต่ว่าก่อนเข้าอย่าลืมเตรียม บัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่หรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้นะคะ เตรียมแลกก่อนเข้าไปทางช่องอานม้าค่ะ อย่าลืมกันมานะคะ ไม่งั้นคุณไม่ได้ผ่านแน่นอน ถึงแล้วค่ะ บัตรทั้งหมดรวบรวมที่คนคนเดียวได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเขียนกรอกเอกสารกันที่จุดในลงทะเบียน เราเข้ามาจากน้ำยืนประมาณ10 กว่าโลเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทุกท่านจะตั้งต้นจากน้ำยืนก็จะสะดวกมากเลย ขึ้นเขามาสบายมาก ลาดยางตลอดทาง
ผีกัมพูชา
ได้มาแล้ว ไป10 คนก็เอาใบเดียว ห้ามทำหายนะ แล้วก็ ใช้ได้ไม่เกินเวลาบ่าย 3แล้วก็ต้องเอามาแลกบัตรคืนนะคะ ที่ช่องเดิมเท่านั้น ห้ามย้ายช่อง โอเคไปดูกันค่ะข้างใน ก็สัญลักษณ์ของ ที่เราบอกได้ว่าเราได้เข้ามาในเขตของประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปเดินชมตลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งคาสิโนที่ถูกกฎหมายของประเทศกัมพูชากันก่อนค่ะ อยู่ด้านหลังท่านผู้ชม มาถึงแล้วค่ะคาสิโนที่นับได้ว่าถูกกฎหมายของในประเทศกัมพูชาค่ะเรามาถามล่าม สุดหล่อของเราดีกว่าค่ะลุงโต้งค่ะว่าที่นี่คือ
สวัสดีครับ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจำปาสักนะครับ ก็จะเป็น เส้นแบ่งเขตนะครับ แนวชายแดนพอดี ซึ่งจะมีการ ตั้งด่านคาสิโน มีการตั้งวัด มีการตั้งสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ของ คนกัมพูชาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ยังถือว่า เป็นข้อพิพาทในเรื่องของดินแดนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวแอนไปหาคาสิโนด้านนู้น คาสิโนคาสิโน
คาสิโน <laughs> ทางนู้นนะครับ
<laughs> ลุงโต้ง
ข้างล่างนู้นเป็น
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชานะครับ
ดูลักษณะจะ แห้งแล้งนิดนึง
ร้อนไหม เป้ยร้อนไหม
แล้วก็อยู่ในช่วง หน้าหนาวก็จะแรงๆนิดนึง
คาสิโนก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ชัดเจน
กลับเข้ามานะคะก็ต้องเอาบัตรที่สีชมพูหรือสีม่วงอ่ะก่อนเข้าไปอ่ะเอามาแลกคืนบัตรประชาชนเราก็จะได้คืนดูจำนวนด้วยนะคะว่าได้ กลับตามจำนวนที่เราแลกมาหรือเปล่า ได้กระเทียมมา1 โล 40 บาท ฐานปฏิบัติการแดนไกลค่ะ แค่เพียงก้าวเดียวเราก็ข้ามกลับเข้ามาสู่แผ่นดินแม่ของเราแล้วนะคะประเทศไทยค่ะนี่ด้านขวาสัญลักษณ์ประเทศไทยพระพุทธรูป ไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า